เดี๋ยวอีกหน่อย ตัวก็สูงกว่าแม่ใช่ใช่สิบเอ็ดปีปีหน้านี่เอาจริงๆกลับบ้านนี่ตัวสูงกว่าแม่แน่เลยนะ
Ich weiß
ไปแล้วมาสวัสดีครับก่อน
Digga, ich
ขอบคุณครับ สวยไหมบอกดิ สวยไหมครับ
Zwei, zwei, and bye bye.
สวยแอนบายบาย
Ooh.
ท่านี้น่าจะฝึกไว้เต้นกับสาวนะน้องไอโอ้ น้องเมาอย่าแดนโซเดมุตตะแม่ชื่อแซ่นะไม่ไม่ไม่ได้เต้นกับมาม่า
Je bent meisje toch?
เอา มาม่าก็แม่เชื่อไงเขาว่า มาแล้วมาแล้ว อือหือ โอเคไปแล้วเนาะไลฟ์สดไอต่อเสร็จแล้วนะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาไม่เล่นมีดไม่เล่นมีดออกอย่างนั้น
Bye bye. Bye bye. Oké, ja.
เดี๋ยวสวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
อะไร
Geef je hand, geef me je hand.
อ้าว
สวัสดีครับ
ความดื้อ
ทำด้วย
ทำด้วย
สวัสดีครับ Is mijn video nu.
สวัสดีครับ โอเค
สวัสดีครับอย่าเล่นกับแม่nu.
เออสวัสดี ครับ
Allee, ja, zo แม่สวัสดีครับเนาะสวัสดีครับ
น้องไอ้น้องไอ้ชอบเพลงอะไร
Is mijn video nu.
เนี่ยหนูร้องหนูชอบเพลงอะไร
Nee.
อือฮึ
The last Christmas I gave you my heart
เต้นมาด้านนี้
and the very next day I
เต้นมาด้านนี้ดิลูก
the next day
เวลาหน้ากล้องเรา ไม่เอา
I gave you my heart.
คนทะเลนนะคะ ไปแล้วจ้า ไว้เจอกัน